ไร้ที่ดินเลี้ยงวัว ไร้ที่ดินเลี้ยงวัวส่งเสียลูกเดือน 2.5 แสน เปิดทรัพย์สิน 119 ล้าน 'เอ๋ ปารีณา หลังพ้นสสรวยน้อยลง 49 ล้าน เปิดบัญชีทรัพย์สินนางสาวปารีณาไกรคุปต์เมื่อครั้งพ้นตำแหน่งสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 โดยปารีณาแจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น 119,669,910.69 แบ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวจำนวน 112,138,610.20 บาท และเป็นทรัพย์สินของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งเป็นเงินฝากธนาคารอีกจำนวน 7,531,300.49 บาท สำหรับทรัพย์สินส่วนใหญ่ของนางสาวปารีณาประกอบด้วยเงินฝากในธนาคาร 34 บัญชีจำนวน 23,516,879.63 บาท รายการเงินลงทุนในบริษัทปารีณาไกรคุปต์จำกัดจำนวน 9,999,800 บาท รายการปล่อย 8 คน ซึ่งมีทั้งตำแหน่งกำนัน นายกอบต. นายกเทศบาล และอาชีพรับจ้างรวม รายการที่ดินจำนวน 25 แปลงมูลค่า 27,170,790 บาท สิ่งปลูกสร้าง 9 หลังมีทั้งที่จังหวัดปัตตานี 2 แห่ง จังหวัดพังงา จังหวัดสงขลา จังหวัดราชบุรี จังหวัดกาฬสินธุ์ และกรุงเทพมหานคร 3 แห่งรวม 21,050,000 บาท รถยนต์ 9 คัน และจักรยานยนต์ 2 คันมูลค่ารวม 12,286,000 บาท อาทิรถเบนซ์รุ่น CLK 200 รถตู้โฟล์คสวาเกน คาราเวล รถ10 ล้อพ่วง รถบรรทุก และรถแทรกเตอร์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีรายการทรัพย์สินอื่นอีกจำนวน 7,700,000 บาท ประกอบด้วยพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้มูลค่า 2,500,000 บาท พระสมเด็จนางพญาอกนูนใหญ่ มูลค่า 3,500,000 บาท และวัวจำนวน 50 ตัวมูลค่า 1,700,000 บาท รายการบัญชีทรัพย์สินครั้งนี้พบว่า น.ส.ปารีณามีทรัพย์สินลดลงจากเมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 62 ถึง 49,996,885.28 บาท วัวจาก 500 ตัว มูลค่า 17 ล้าน เหลือเพียง 50 ตัว 1.7 ล้านบาท จำนวนที่ดินที่เคยแจ้งมากถึง 76 รายการปัจจุบันเหลือเพียง 25 รายการ พระสมเด็จบางขุนพรหม 2.5 ล้านบาท พระนางพญาราคา 3.5 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการแจ้งรายการปล่อย 7.7 ล้านบาท ฝ่ายผู้กู้อ้างว่าไม่มีการกู้กันจริงด้วย มีบัญชีเงินฝากที่เปิดรวมกับนางสาวปารีณา1บัญชีไว้เลี้ยงดูบุตร โดยนายอุปกิตได้โอนเงินเข้าบัญชีทุกเดือน ตั้งแต่ปี 2557 เดือนละ 250,000 บาท